สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับทอมแคะเช่นเคยนะครับ กับ channel เล็กๆของทอมแคะตกปลาทำกินเนาะครับ แต่สืบเนื่องจากเมื่อวานนะครับ มีโอกาสได้ไป ไหว้พระทำบุญมานะครับอยู่วัดม่วงนะครับ จังหวัดอ่างทองเนาะ นี่แหละครับ ไปไหว้พระอยู่วัดม่วง จังหวัดอ่างทองเนาะครับ ด้วย ความศรัทธาของพระเดชพระคุณท่านเนาะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ วัดตะโกนะครับทอมก็เลยมีโอกาสได้บูชาเหรียญมานะครับหนึ่งเหรียญ ในราคาที่กะแต่ต้องได้เนาะทอมกับบ่แน่ใจเหมือนกันว่า อ่าเหรียญที่ทอมได้มาเนี่ยจะเป็นเหรียญแท้หรือเหรียญ ปลอมเนาะเพราะทอมก็บ่ได้แม่นเซียนที่เพิ่งจะ ที่ที่เล่นมานานแล้วเนาะทอมเพิ่งจะศึกษาในส่วนของหลวงพ่อรวยนั่นเองเนาะครับ ถ้า เกิดว่า ได้มาแบบใดตรงนี้ถ้าผู้ใดที่เบิ่งเป็นกะขอคำแนะนำแหน่เด้อครับเด้อ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทอมจะเปิดให้เบิ่งนะครับนะครับ ทอมได้เหรียญตัวนี้มาเป็นเหรียญรวยชนะจนนะครับ ของปีหกสองนะครับ ที่เป็นของไอ้มูลนิธิโรงทานเพิ่นเฮ็ดออกมานะครับ อือฮึ แป๊บนึงครับ นี่นะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ นี่ครับ สร้างโดยมูลนิธิหลวงพ่อรวยนะครับนี่ครับ เป็นปีหกสองนะครับ ตัวเนี่ยเหรียญที่ทอมเพิ่งจะได้มานะครับ นี่ครับ อ่ากล้องทอมอาจจะไม่ค่อยชัดปานใดนะนะครับ นะครับ มันมีแสงสะท้อนนิดนึงนะครับ ในส่วนนี้นะครับ กล้องถ้าถ่ายจากกล้องมือถือของทอมมันบ่ค่อย ชัดนะ จะมีต่อโค้ดตรงนี้นะครับ มีโค้ดนะครับ มีต่อโค้ดแล้วก็ดูข้างหลังนะครับ นี่ครับ มันมีแสงเข่านั่นเองนะครับ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับ หามุมแป๊บหนึ่งครับ นะครับ นะครับ โค้ด แล้วก็ละไอ้ตรงนี้นะครับ คมคม ทอมกับบ่มั่นใจนะครับ อันนี้ก็รอผู้รู้เพิ่นเข้ามาแนะนำนะครับ ตัวนี้เป็นปีหกสองนะครับ เป็นเหรียญใหม่ที่เพิ่งจะ ออกมานะครับนี่ครับ รุ่นรวยชนะจนนะครับ นะครับ ด้านหลังนะ ทอมได้มาในราคาที่แตะต้องได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ ตอนนี้ทอมได้มานี่ราคามันกะบ่ทันได้ขึ้นสูงปานใดนะครับ แต่ตอนนี้ราคาเหรียญนี่กะขึ้นสูงไปบ้างแล้วล่ะครับ นะครับ ทอมก็รอรอผู้รู้มาแนะนำเหมือนกันนะครับ ถ้าผู้ใดอ่ารู้ในส่วนนี้ก็ขอคำแนะนำนะครับเนาะ เพราะว่าทอมก็เพิ่งจะหัดมาศึกษาหันมาศึกษาของหลวงพ่อรวยนั่นเองนะครับเนี่ยถ้ามีโอกาสได้ไปวัดก็ค่อยว่ากันอีกทีครับ เพราะว่าแต่ว่าอยู่วัดตอนนี้ก็บ่ค่อยบ่ค่อยจะมีเหลือให้แล้วนะครับ เพราะว่าเหรียญของหลวงพ่อด้วยความที่แบบว่าลูกศิษย์ลูกหาในศรัทธาในตัวหลวงพ่อมากนะครับ บารมีหลวงพ่อยังเยอะอยู่นะครับเนาะก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ทยอยกันมาบูชากันไปเท่าที่ทอมมันศึกษามาเนี่ยน่าบอกว่าเหรียญของหลวงพ่อรวยเนี่ยออกมาเนี่ยร้อยกว่ารุ่นแล้วนะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ๆที่ทอมเพิ่งจะมาเล่นเนี่ยครับ แต่ทอมก็จะไปเปิดกุลองเบิ่งนะครับว่าที่ทอมอาจจะมีหลุดมาบ้าง อาจสิได้มา อาจจะได้มาบ้างแล้วล่ะ แต่ว่าเฮาบ่รู้เนาะครับ เพราะว่าน้าบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่ตั้งนานแล้วนะไอ้คนเนี่ยจะบ่ค่อยรู้จักหลวงพ่อปานใดนะครับ เหรียญหลวงพ่อเนี่ยเอาไปแลกกับไผกะก็ยังบ่มีผู้ใดอยากได้เลยครับ แต่พอมามายุคหลังๆมานี่นะครับหลวงพ่อเริ่มดังแล้วนะครับนี่ครับเหรียญหลวงพ่อนี่ลูกศิษย์ลูกหาเริ่มศรัทธาเนาะก็เริ่มหากันเก็บบูชากันแล้วครับเอาละครับถ้าอ่าท่านใดที่เบิ่งพระพอที่จะอันนี้ได้เนาะครับ ขอคำแนะนำนิดนึงนะครับ ว่าของทอมเนี่ยแบบอ่าได้มาเป็นแบบใด <laughs> เพราะทอมก็บ่มั่นใจเหมือนกันว่ารุ่นนี้เริ่มจะมีของปลอมออกมาหรือยังเนาะครับเนาะนี่ครับนี่ครับชัดบ่มันกล้องมันบ่ค่อยอันนี้ชัดปานใดนะครับนะครับโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับอ่าบ่มีอย่างหลายเนาะครับพามาเบิ่งเหรียญหลวงพ่อรวยปีหกสองซื่อๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ทอมน้ำเนเด้อเอาละครับพบกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับไปแล้วครับ